รักด้วยความห่วงใยไปแล้วเด้ บายบายไปละ รถไฟฟ้าไปแล้ว ของเราอบจอบจ ยวน ยาเล ยวนมายวนยาเล ไปหาใคร ยวนยาเล ยวนมายวนยาเลเฮียเปิดเพลงอีกแล้ว เดี๋ยวเจ๊หง ครัวติดเลย ฟังเสียงนกเสียงกาไป ยวนยาเล ยวนมายวนยาเลนี่ตรงระเบียงชั้นบน บนบ้าน หัวใจว่าเวไม่รู้จะเหไปหาใคร จะซื้อเปยวนมาให้นวลน้องเนี่ยไม้สัก ไม้สักสวนไม้สัก ซื้อเปยวนมาให้ นวลน้อง ถนนยงล่าง ถนนสามแยก ไก่ก็ขัน ถนนสามแยก ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกๆท่านที่แวะเข้ามา ขอบคุณ หลายๆขอบคุณมากมาย ไก่ขัน เอิกจะเลือกเอิก สวยนะ ที่ของสวยมาก มีต้นไม้ด้วย ต้นวาสนาหน้าบ้านคนเกิดปีเสือก็ให้ปลูกต้นวาสนาหน้าบ้าน วาสนา เกิดมา ให้ตัวตน แช่ เขาพะวงถึงเจ้าบางปะกง เราคือเพียงกัง เราจะไม่พักจากกัง ปิดกั้นการมองเห็นไม่ได้ถ่ายตอน หกโมงตอนนี้มาปิดกั้นที่หงเฉยเลย ปิดกั้นทำไม ทำไมมองไม่เห็น ไฟฟ้าก็อยู่หน้าบ้าน หม้อแปลง หม้อแปลงไฟฟ้าเมื่อกี้เขามา ทำหม้อแปลง ใช้ได้ทั้งหมู่บ้าน ง่ายนักลือกับการที่ฉันลืมเธอ มันง่ายเสมอสำหรับคนใจหิน ถ้ามันต่าง ต่างกันเราฟ้าและดิน รักก็จากไปลิ้นขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกริ๊งกิ้งให้เจ๊หงด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการรับชมคลิปของเจ๊หงนะคะไลน์นี้บ๊ายบาย สุขภาพแข็งแรงทุกๆท่านนะจ๊ะบ๊ายบายค่ะ love love เขาไม่ให้มองเห็นใช่ไหม ทำไมมองไม่เห็นนะ เออ ไม่ให้มองเห็นนะปิดการมองเห็น